แต่สำหรับคนที่ผมบางผมร่วงหรือผมเกิดปัญหาหนังศีรษะที่เป็นแบบเออเป็นขลุยลอกแล้วทำให้หนังศีรษะมันมันเกิดปัญหาแล้วก็ผมร่วงเนี่ยผมแนะนำให้ใช้นะครับวันนี้เนี่ยนะฮะผมมี ขนาดแนะนำมาให้ลองทดลองใช้ดูก็คือนี่นะครับเป็นชุด mini set นะฮะของไลโอนะฮะมีประกอบด้วยสามอย่างนะครับมีโทนิกมีแชมพูแล้วก็มีครีมนวดนะฮะโทนิกเนี่ยนะฮะสามสิบมิลลิลิตรนะครับมีแชมพูกับ conditioner นะฮะอย่างละห้าสิบมิลลิลิตรนะครับจากปกติแล้ว หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทตัวนี้จ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอ้อผมลืมบอกไปจริงๆแล้วไลโอเนี่ยนะฮะผมได้มีการส่งไปตรวจที่สถาบันสปินคอนโทรลแล้วนะครับคือเป็นสถาบันเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเรื่องของผิวหนังแล้วที่สำคัญเขามีการนำเอาอาสาสมัครเนี่ยนะฮะลองทดลองใช้ไลโอปรากฏว่าผมขึ้นเร็วแล้วก็ลดการหลุดร่วงได้จริงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับผมเองเนี่ยผมใช้แล้วผมชื่นชอบเพราะว่าแต่มันจะรำคาญหน่อยนะเวลาเวลาใช้ไปหรือพ่นพ่นไปบางทีมันขึ้นหนังขึ้นตรงเนี้ยผมมันขึ้นตรงเนี้ยก็ต้องคอยโกนออกอีกอันหนึ่งที่ต้องบอกเลยต้อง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 ลั่นเลยนะคือพอผมมันยาวเร็วคนที่ทำสีผมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะหงอกมันจะผุดเร็วหน่อยเพราะว่าผมมันจะยาวเร็วมันเลยทำให้รากผมที่เป็นหงอกอยู่แล้วโผล่ขึ้นมาด้วยอาจจะต้องทำทำสีผมเร็วหน่อยก็ต้องเลือกเอาแล้วกันคุณอยากจะเอ่อให้ผมยาวเร็วนะฮะหรือว่าลดการหลุดร่วงของเส้นผมแล้วก็ค่อยไปทำสีผมอันนี้ก็คือในมุมของคุณนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ผมมีมาให้สองชุดนะครับเป็นชุดเล็กคือนี่นะฮะเป็นชุดมินิแบบนี้นะครับประกอบไปด้วยนะฮะแชมพูครีมนวดแล้วก็โทนิกนะฮะเป็นขนาดเล็กครับจากปกติแล้ว หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับวันนี้คุณจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบ บาทหรือถ้าคุณคิดว่าอ่ะมั่นใจแล้วคือไม่อยากซื้อชุดเล็กคุณก็ซื้อชุดใหญ่แบบนี้นะครับซื้อหนึ่งแถมสองนะฮะซื้อหนึ่งแถมสองคืออะไรคุณซื้อนี่ฮะเป็นโทนิกนะฮะขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับแถมให้อีกสองแบบนี้ครับก็คือจะเป็นแชมพูนะครับแล้วก็ครีมนวดนะฮะขนาดสองร้อยมิลลิลิตรครับปกติแล้วนะฮะหนึ่งชุดแบบนี้เนี่ยนะครับคือในราคาปกติเนี่ย สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทวันนี้ไม่ต้องจ่ายนะครับคุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะฮะกรรชัย กำเนิดพลอย ไลโอ กำเนิดผม